หยุดเดินเถะนะนี่ธันยันจะทำให้ฉันเบียนหัวแล้วนะถามอะไรหน่อยนะคะเรื่อนี่นิชินอือ,อ,อวันลงทะเบียนมัสุดท้ายฉี่ก็ถูกต้องได้ไหมคะ เธอถามคำถามนี้กับฉันมาสามผลแล้วนะคือมาตอบเธออีกแล้วเนี่ยให้แล้ววันนี้เป็นวันสุดท้ายสำหรับการลงทะเบียนมันแปลกจังนี่จบลงเธอจะลงทะเบียนหรือเปล่าไม่ทราบใครโทรไปสั่งบะหมีผัดซีอิ๊วดำกับตลัเปาครับ ไม่สั่งเงยออกมาทีนี้เลยออกครับ เฉันขอตัวกลับก่อนเลยค่ะทุกคนสวัสดีค่ะนี่สซฟายอนช่วยเอาจานออกไปวางไว้ข้างนอกด้วยอ,อะ เป็นสิ่งเดียวที่ช่วยปลอบใจฉันได้เอ่อขอโทษนะครับเข้าไปได้ไหมครับอาวัสดีค่ะคุณมาลองทะเบียนเหรอคะอ๋อครับใช่ครับแล้วคุณแปลว่าอ๋อลงวิชาวรรณคดีกดเกาหลีด้วยเหรอใช่ค่ะโทษนะผมสายมากแล้วแย่จังเขาจังฉันไม่ได้ นเออเดี๋ยวก่อนครับคะมีอะไรเหรอเออมีสติ๊กเกอร์อยู่บนหน้าคุณเออหน้านี้ครับอ๋อขอบคุณมากค่ะไปก่อนนะคะ พี่กอดตีเหรอว่าไม่เห็นหน้าก่อนนะใชเป็นกันด้ไปจยนส่นยอนมันจะีนี่อ่ะฮะอที่นีนะว่าที่นี่ที่นี่จะมีปาร์ตี้นี่ใ่เหรอก็ไดแปลกจากเลยนะเล่ากับกิดไม่เป็นแล้วอยู่ดีๆสบายชุที่อยากจะมา,านปาร์ตี้แล้เนี่ยฮะเต็ <c oughs> ที่่ะ <c oughs> รับรับยยองยสวันนันนนี้อยรอยอมันั่งนีหนขาวกล้ๆนีแล้วได้ค่รอยอเยโทษ้วยครัค่ะใช่แล้วอสติ๊กเกอร์อ๋อนึกแล้วตลกเลยนะนึกอยู่ปีสี่ ต้องขอโทษด้วยนะฉันจับนือคนไม่เอย่างนี้อ๋อไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรเลยเธอจะดื่มไหมมด้ยใค่ะได้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวนี่แก้วเดียวเธอเมาแล้วอ๋อจริงหรออ๋ออย่าห่วงเลยค่ะฉันดื่มได้สบายมากทำคุยทำแก้วเดียวนะพอดู เดี๋ยวกลับบ้านไม่ถูกไหมเป็นนิสัยเหรอคะต้องหน้าคุณเนเป็นนิสัยเธอเหรออ๋อเออคือคือฉันฉันขอโทษครับฉันถืถอเป็นการยกย่องฉันมองตาใครนานาไม่ได้หรอกคือฉันไม่เก่งเรื่องจำหน้าคนเอาละพอดื่มกันอ่ะเดี๋ยวก็มเมาแล้วเอา นั่นเตือนล้วไม่เชื่อจะอ้วกไม่ละนะไ้แล้วเธอไปที่ไหนหนี่ยจีอูแถวมหาลัยอ่ะบ้านฉันอยู่หลังปั๊มน้ำมันแถวนั้นนะ่ะอืมงั้นก็ไปไกลกันเลยแล้วเธอเคยไปเที่ยวคลับแถวแถวนั้นบ้างไหมซีอูร้านเบอร์เกอร์ข้างๆคลับน่ะเจ๋งมากเลยนะโอ้งั้เหรอ ไม่เลยสิว่าโอ้ยต้องจับไม่ไม่ไม่ตังหะโ้ยล่ะเมาเละละเละลอกนหัลย หืแล้วใช่ไหมไม่มีใครรู้จักบ้านเธอฉันเลยต้องพามาที่นี่ฉันรินน้ำมาให้ด้วยนะฉันดูว่าเธอคงจะอายงั้นฉันไปก่อนนะ อย่าห่วงเลยท่าอะไรหรอกอ,อ,อะรรออนที่จริงฉันเออฉันตั้ง,จง,จงใจจะหย่าเเล่นเลยนะขอโทษด้วยนะอะใช่ฉันจำเธอได้แล้วฮะ<า>ตอนได้ํำตัวนิสิตใหม่ไปที่แล้วเธอก็ล้มปุ๊บเหมือนเมื่อวานเลยขอโทษดีค่ะกินเล่าทีไรเป็นแบบนี้ทุกทีเลยฉันคงจำเธอไม่ได้เพราะเธอไม่ได้ใส่แว่นกับมิกผมยาว ขอบคุณค่ะเรื่องอะไรเหรอเรื่องที่จำทุกอย่างได้ทุกอย่างที่เกี่ยวกับตัวฉันไม่ต้องขอบคุณหรอกเรื่อพี่จีอูคะมันยากไหมคะที่พยายามจะลืมใครสักคนให้ได้ฉันได้ยินมาว่าเรื่อพี่จีอู หยุดเรียนไปหนึ่งปีเพราะผู้หญิงคนนั้นอ๋ออ๋อื่องนั้นเองเหรอมันเป็นเรื่องที่งโง่มากเลยที่คิดว่า